ฟีเจอร์การรายงานผล ซึ่งกดได้ที่ไอคอนที่ 2 จากรูปข้างล่างนะคะ โดยในฟีเจอร์นี้คุณจะพบกับการรายงานผลการปวดศีรษะ ซึ่งสามารถดูได้ในระยะเวลา 1 เดือน ย้อนหลัง 3 เดือน และย้อนหลัง 6 เดือน นอกจากนี้เรายังสามารถดูสิ่งกระตุ้นที่กระตุ้นอาการปวดไมเกรนของเราได้ โดยสามารถดูย้อนหลังใน 1 เดือน 3 เดือน และ 6 เดือนได้เช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งฟีเจอร์นี้มีประโยชน์คือ จะทำให้เรารู้ว่าเราปวดไมเกรนมาแล้วกี่วัน ปวดมาก ปวดน้อยแค่ไหน แล้วทานยาแก้ปวดไปแล้วกี่ครั้ง ทานเยอะเกินไปหรือเปล่า อีกทั้งสิ่งกระตุ้นอะไรที่ทำให้เราปวดอยู่บ่อยๆ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนั้นๆ ทำให้ลดวันปวดไมเกรน แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นไปอีกนะคะ
แล้วอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SmileMigraine ได้ที่ Play Store และ App Store กันนะคะ